บอยพิษณุบ้านที่สวีเดน บอยพิษณุนั้นพาภรรยาไปคลอดลูกที่สวีเดนจริงหรือไม่ ล่าสุดบอยเองเนี่ยข้ามน้ำข้ามทะเลพาภรรยาและลูกคนแรก บินลัดฟ้าว่าที่คุณพ่อลูกหนึ่งค่ะ ควงภรรยาลาเมืองไทยว้าไปไกลถึงสวีเดนค่ะ กำลังจะได้เป็นคุณพ่อในอีกไม่กี่เดือนแล้วนะคะสำหรับหนุ่มบอยพิษณุ ซึ่งภรรยาสาวชาวสวีเดนก็คือสาวอแมนดาเนี่ยกำลังตั้งท้องลูกคนแรกค่ะ งานนี้หนุ่มบอยเองควงภรรยาที่กำลังตั้งท้องโบกมือลาเมืองไทยบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปยังประเทศสวีเดนกันเลยแททีมงานเลยไม่พลาดค่ะพาทุกท่านไปชมบ้านกัน บ้านของเธอนั้น หรือว่าบ้านของหนุ่มบอยนั้นที่อยู่สวีเดนจะเป็นยังไงคะ มาติดตามภาพไปพร้อมๆกันค่ะ